สวัสดีครับโอ้ยสวัสดีครับพี่มาโนด พี่สมภพ <laughs> เราเดินทางมาไกลมากเลยครับมาดูนี่ครับอันนี้คืออะไร Yamaha Genos อะไรเอ่ยไม่ก็พูดได้เลย ผมก็จะตัดเอา มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ พูดเลย ผมก็จะไปพากเอาอยู่ใน เสียง ใช่ครับ เราก็จะมาดูว่าข้างในเป็นอะไร ก็จะมาลงมือแกะกันเลยเอา โอ้คนที่แพ็คไว้ให้ดีนะ แพ็คดีมากเลย
ก็ทีเบคแบบไมโลด้วยเหรอ
อืม
ใช่
ของดี
แต่ที่ไม่เหมือนจะไม่เคยทำนะ
ของดีและแบ่งปัน
อ๋อไม่
แต่ทำเป็นช็อกโกแลต
เป็นช็อกโกแลตว้า
ส่งตรงจากออริกอนนะครับขอบคุณอาจารย์พิเชษฐ์ปินพิฆาตด้วย
ว
แบ่งปันของดี
กลัวเสียงนี้เหรอ ดีมากเลย โอริกอนโอ้น่าส่งซื้อคีย์บอร์ดได้ตัวหนึ่งเลย โอ้โห ยกช่วยกันช่วยกันหน่อยพี่ไม่ต้องยกให้ก่อนไหมอ๋อมันขึ้นแล้วมันได้แล้ว คีย์บอร์ดในฝันปิด ต้องวางข้างบนเลยไหม มาชมไปด้วยกันครับ ไปพี่โอ๋ย โอ้โห ค่อยๆเผยโฉมน้องออกมา เราไม่ได้จะเรียนออกแล้วไหม
มาแล้วครับ
นาโน
ไม่ใหญ่นะพี่นะเห็นไหม
นาโนรู้ว่าหนูเคยเล่น
ไม่หนักด้วย
Roblox ไหม
อันนี้ Roblox ไหมเนี่ยอันนี้คือ Roblox ไหม ใช่ไหมใช่ Roblox ไหม
เหมือน Fleeting People on Roblox
โอ้โห Roblox
โอ้โห
เคยเล่น Fleeting
อันนี้มันไม่ใช่ นี่มันมือหนึ่ง
สภาพพี่ดูสิ
มันเหมือน Fleeting People เลยอ่ะ
มิ้นท์
สภาพคือสวยมากเลยแบบเหมือนไม่ใช่มือสองอ่ะ มือหนึ่ง Genos นะครับ ไม่มีแม้แต่กระทั่งรอยขนแมว แต่คุณภาพเสียงจะเป็นยังไงเดี๋ยวรอชม
เดี๋ยวจะมีรอยขนหมา
<laughs> ไม่มีรอยขนแมวมีแต่รอยขนหมา
เดี๋ยวจะมีรอยขนหมาบินเข้าไปในห้อง
สุดยอดมากครับโอ้พูดนะ
เกม
เด้งดึงเด้ง
ไปแล้วลองแตะดูดิลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมือไปแล้ว
เล่นเลยเล่นเลย
อ๋อเปิด
ของขวัญปีใหม่ให้ตัวเอง เอา
พ่อเอาไปทอดเลย ไม่ใช่พ่อเอาไป bake เลย
เล็กเลยเหรอ
พ่อถ่ายไอ้วิดีโอ
มาแล้วนะครับ
ถ่ายวิดีโอ
โอ้โห
วัน
แต่นั้นต้องทำให้แบนนะลูกไม่งั้นสุกช้านะ แบนยัง
ยังไม่แบน
เอาแบนก่อน
เปิดเครื่องขึ้นมาแล้ว ไฟสวยงามมากเลย
เสร็จแล้ว แม่เสร็จแล้ว แล้วก็ฉีก
อ่ะหยิบมาวาง
ไฟสวยงามมากเลย
ไม่ได้จะฉีกแล้ว เปิดตรงไหน